ตอนแรกก็คือเดือนแรกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็หลอกให้เราเหมือนเราลงทุนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเดือนที่สองมันก็คือหายไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าตีเป็นมูลค่าประมาณกี่ล้านครับคุณ
โอ้หลักสิบเลยค่ะ หลักสิบล้านได้
Forex Bangkok.
วันนี้เรามีรายการใหม่แกะกล่องเลยนะครับคุณนายนั่นก็คือรายการรู้เล่ห์ทันเหลี่ยมในตลาดการเงินนั่นเองครับผม
อ่า
ก็ไปดิวมาสองท่านนะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวเป็นใครเรายังจะไม่เฉลยแต่ว่าที่แน่นอนนะครับทั้งสองท่านเนี่ยเขามีประสบการณ์ในการลงทุนบนตลาดการเงินแน่นอนนะครับคุณไนท์ไม่ว่าจะเป็น ตลาดที่อาจจะไม่ใช่เป็นตลาดการลงทุนการเงินอย่างที่เราลงทุนกันณปัจจุบันเนาะอาจจะเป็นในเชิงของการถูกหลอกหรือว่าการถูกชักจูงโดยคนรู้จักหรือคนสนิทเนี่ยครับผมอยากจะนำเรื่องราวโมเมนต์ตรงเนี้ยมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันเพราะว่าเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการที่เราได้รับฟังรูปแบบหรือมุมมองของคนที่ถูกลงทุนถูกหลอกในการลงทุนนะฮะมันจะทำให้ เราครับมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเราเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคนได้นั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับเราน่าจะลุยกับท่านแรกกันเลยไหมครับผมเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งแล้วว่าเขาพร้อมแล้วแหละ
มาครับ
นะครับสวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวเองกับ เราแล้วก็คนที่ฟังอยู่ทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกิ่งกวินฉัตรนะคะ ค่ะอาชีพเป็นพยาบาลค่ะ
ครับผม ครับ
อืม รับข้าราชการ
ปัจจุบันนี้ลงทุนอยู่สองสามอย่างค่ะก็มีลงทุนเปิดร้านเกี่ยวกับขายอะไหล่รถยนต์อย่างเงี้ยค่ะกับเพื่อนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยกำลังเริ่มลงทุนแบบรีโนเวทบ้าน
ครับ แล้วเป็นไงบ้างครับมีผลกระทบอะไรบ้างไหมครับณปัจจุบันนี้
อืมมันก็มีผลกระทบนะคะคือก่อนหน้านี้เนาะลงทุนขายอะไหล่รถกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะเราสั่งของไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่มันติดโควิดการขนส่งจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ของเราล่าช้า
คุณกิ่งครับเห็นวันนี้คุณกิ่งแบบบอกว่าอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่โดนผลกระทบมาค่อนข้างหนักนะครับในวันนี้เราอยากจะรู้กับให้ทุกคนทางบ้านได้รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมีที่มาที่ไปเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะก็คือเดิมทีเนาะ
ครับ
เราก็ลอง ลงทุนไปในหลายๆด้านนี่ค่ะในเรื่องของการเทรดหุ้นเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีความรู้เรื่องการเทรดหุ้นเนาะ แต่เราอ่ะเออมีแบบเพื่อนที่รู้จักกันมานานอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบ
ครับ
เห็นเขาสร้างแบบเขาก็จะแชร์แบบว่าเออวันนี้เทรดได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่เราอ่ะไม่อยากจะเรียนรู้ด้านการเทรดเทรดหุ้นด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ ก็ไปหลงกลเขาโดยการแบบเอาเงินให้เขาเนาะ แล้วให้เขาไปเทรดต่ออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรา
อืม
อืม
ไม่ได้เห็นหน้าพอร์ตเองแต่เราเหมือนเอาเงินไปให้เขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะรอรับผลกำไรซึ่งเราไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับการเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้ววิธีการตอนที่เขามาแนะนำคุณกิ่งเนี่ยเขาได้พูดอะไรหรือว่าชักจูงอะไรคุณกิ่งบ้างครับตอนนั้น
อืมเขาใช้ประโยชน์จากความโลภมากของเราเนาะเขาแบบเอาหน้าพอร์ตมาให้เราเออเนี่ยกำไรที่เขาได้นะเขาเทรดให้คนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะโดยที่เขาไม่ได้อธิบายให้เราฟังว่าตัวที่เราเทรดเนี่ยมันเป็นอะไรมันมีแนวโน้มยังไงมันสามารถซื้อขายคุณสามารถซื้อขายเองได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเหมือนพูดประมาณว่าเออเนี่ยถ้าพี่เอาเงินมาให้ก็คือเนี่ยรอรับผลกำไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาจะการันตีเป็นต่อเดือนหรือต่อสัปดาห์ครับหรือว่าต่อวัน
ตอนนั้นเป็นต่อเดือนค่ะตอนแรกก็คือเดือนแรกก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็หลอกให้เราเหมือนเราลงทุนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเดือนที่สองมันก็คือหายไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ
อืมแล้วตอนที่เขาบอกให้เราลงทุนเพิ่มเขามีวิธีการบอกเรายังไงบ้างครับ
อืม ก็คือเขาบอกว่าอ่ะพี่ลองคิดดูแบบอันเนี้ยตอนนี้สมมติว่าพี่ลงทุน10,000ใช่ไหมพี่ได้กลับมาพันสองพันอย่างเงี้ยถ้าพี่ลงทุนเพิ่มอ่ะพี่ก็จะได้เยอะกว่านี้มากเลยนะเพราะตอนเนี้ยผมมีตัวใหม่ที่จะแบบลงทุนเพิ่มเนี่ยผมมีหลายตัวเลยพี่แบบเนี่ยผมอ่านตลาดโลกตลอดเลยนะพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสำหรับคนที่เคยโดนหลอกหรือว่าเคยตกเป็นเหยื่อนะครับไม่ว่าจะลงทุนในรูปแบบใดก็ตามนะครับส่วนใหญ่เนี่ย มักโดนล่อด้วยผลกำไรเสมอจะคล้ายๆคล้ายๆกันหมดเลย
อืม จริงจริงครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นความโลภเนาะแล้วเราไม่ได้แบบศึกษาอีกอย่างหนึ่งที่เราบกพร่องก็คือ เราเชื่อคนง่ายไปอะค่ะแล้วก็เราเห็นแบบเห็นผลกำไรเห็นที่สิ่งที่เขาโชว์ให้เราดูซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าหรือเขาไปก๊อปหน้าเพจของคนอื่นมาให้เราดูอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเชื่อเนาะแล้วก็ มันเลยทำให้เราถูกหลอกง่ายแล้วเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนิทใจว่าน้องเขาทำกับเราไม่ลงหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่แหละครับคุณโอม
ครับ
หลายๆครั้งนะครับที่ผมฟังนักลงทุนเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมฟังนะนักลงทุนหลายๆคนก็โดนหลอกจากคนใกล้ตัวเยอะ เยอะมากเลยนะครับส่วนใหญ่
อืม จริงครับมันมาจาก connection นะครับส่วนใหญ่เนาะก็คือคนที่รู้จักกันนั่นแหละ
ใช่ครับ ก็คือไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วแบบนี้ครับ
อืม
ตอนนั้นก็คือเราแบบเออเราไม่ได้คิดมากเรามีเงินอยู่ก้อนนึงอย่างเงี้ยแล้วเราอยากลงทุนตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่าเออ
อืม
เผื่อใจดีกว่าลงแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลงไป20,000เนาะอ่ะ
ครับ
พอแบบพอมันได้กลับคืนมาเงี้ย เราก็เชื่อใจเขาไงเราก็ลงไปหมดตัวเลยก็คือทั้งหมดที่เราเสียไปก็คือ6,000 ถึง 70,000 บาทเงี้ยค่ะ ซึ่งเราแบบ
อืม
เราก็โอ้โหแบบ เรากลายเป็นแบบ เข็ดเลยแบบไม่อยากลงทุนกลายเป็นแบบ anti กับการแบบเทรดหุ้นมากเลยนะคะซึ่งเราอ่ะไม่ได้มองว่าเออจริงๆแล้วการเทรดหุ้นนะมันเป็นแบบไหน อย่างเงี้ยค่ะเพิ่งจะมาเข้าใจตอนแบบไปสัมมนาการเทรดหุ้นเนี่ยค่ะ
นี่แหละครับ อันนี้คือประสบการณ์ของคุณกิ่งคือมีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับคนที่ฟังอยู่ณปัจจุบันแล้วก็ ใครที่เข้ามาฟังทีหลังนะครับก็ให้นำเป็นไปเป็นวิจารณญาณนะครับสำหรับประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะฮะว่าแบบไหนควรดู
จริงครับ อืม
ควรดูให้ละเอียดนิดนึง
ใช่ใช่ครับแล้วก็มันควรที่จะต้องเริ่มต้นเนาะจากที่มาที่ไปของเงินว่าเราควรลงทุนแล้วเราจะได้จากจุดไหนอะไรยังไงแล้วธุรกรรมเราควรจะเป็นคนที่ควบคุมเองซึ่งตรงเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนพลาดกันบ่อยก็คือ
นะครับ
นำเงินไปฝากอีกที่หนึ่งแต่ว่าเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ยุ่งในเงินตัวเองรอได้เพียงแค่กำไรหรือการปันผลออกมาเท่านั้นอันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งจุดหลักๆที่ทำให้โดนหลอกกันเยอะนะครับนะฮะอันนี้คือถือเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยง
ใช่ครับคุณโอม
คือแบบว่า
อืม
พอเราแบบเข็ดกับเรื่องการเทรดหุ้นเนาะก็แบบอยากจะได้เงินอยากจะรวยทางลัดอีกแล้วอันนี้คือความโลภอีกแล้วเข้ามาเป็น เป้าหมายแล้วก็เป็นตัวแบบแกนนำที่ทำให้เราถูกหลอกเนาะคือเราก็แบบเล่นแชร์อะค่ะวงแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
จ่ายทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนซึ่งมันเป็นเงินเย็นที่เราไม่ได้ใช้เนาะเราก็แบบ อะจะเป็นมือสุดท้ายนะฉันจะถือเป็นมือสุดท้ายอะค่ะแต่ทีนี้ก็คือยังแบบจ่ายยังไม่ถึง20ก็คือตั้งแต่คนที่15อะค่ะก็คือปิวตอนนี้เจ้ามือแชร์ก็คือหายตัวอย่างเงี้ยค่ะกับกองเงินใหญ่ที่ไปแต่อันนี้ก็คือเป็นกองใหญ่มากเพราะว่าแบบ
อืม อืม อืม
โอ้โหครึ่งล้านเกินเกินนั้นได้
นี่คือครึ่งล้านนี่คือมือเดียวใช่ไหมครับคุณกิ่ง
ใช่ค่ะ
จะอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวคนทางบ้านไม่เข้าใจก็คือแชร์นะครับมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับก็มีทั้งแชร์ที่เป็นในรูปแบบของการเปียร์แชร์ปันผลไปเรื่อยๆครับเช่นคุณไอซ์มาก่อนใช่ไหมฮะผมมาทีหลังคนที่ได้เงินก้อนแรกไปก่อนเนี่ยครับเป็นคนที่จะได้รับเงินของทุกคนที่อยู่ในวงนะสมมติในวงมี10คนใช่ไหมฮะคุณไอซ์คือคนแรกเลยเนี่ยที่ได้รับเงินไปก่อนเนี่ยคนเนี้ยจะเป็นคนที่ได้รับเงินเนี่ยมากที่สุดแล้วก็เงินตรงเนี้ยเอาไปใช้ทำอะไรก็ได้แต่คุณไนท์เนี่ยต้องมาจ่ายดอกให้คนที่2คนที่3คนที่4ไปเรื่อยๆซึ่งคนแรกที่ได้รับเงินไปเนี่ยจะเป็นคนที่ได้เงินก่อนเหมือนเช่นเราไปกู้เงินมาฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเราค่อยมาจ่ายเงินกู้ทีหลังแล้วก็ค่อยๆจ่ายไปแต่มีคนดูแลบริหารคือเป็นเท้าแชร์คือเป็นหัวหน้าแชร์เนี่ยครับไอ้เจ้าตัวหัวหน้านี่แหละจะเป็นคนที่บริหารเงินให้กับทุกคนในวงแชร์นั้นถ้าตัวเท้าหายไปปุ๊บเนี่ยวงนั้นก็คือล่มครับซึ่งอยู่ในเคสของคุณกิ่งเองซึ่งคุณกิ่งเป็นมือที่เท่าไหร่นะครับ
อืม
20ค่ะแต่ว่า
มือสุดท้ายเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็โดนปิวตั้งแต่15ค่ะร้องไห้หนักมาก
อ๋อปีตั้งแต่ 15เลยซึ่งมือสุดท้ายอะครับคุณไนท์จะเป็นมือที่ได้ผลกำไรเนี่ยเยอะที่สุด
อื
นะฮะเพราะว่าเป็นคนที่รอคนสุดท้าย
ม ครับ
แล้วคนคือการเล่นแชร์ครับคนที่มีเงินเย็นเนี่ยจะได้เปรียบมากเพราะว่ามันจะมีการปันผลถ้าคำนวณดูแล้วในมือนั้นนะครับคุณกิ่งครับเคยจำได้ไหมครับว่าตอนคำนวณเนี่ยถ้าได้มือ ครบมาทุกมือเนี่ยคุณกิ่งจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จากต้นทุนที่เสียไปครับ
ประมาณ60%นะคะ
โอ้โห
เปอร์เซ็นต์คุณไนท์ลงไป500,000ได้มา60%แล้วทีนี้ครับคุณกิ่งแล้วคุณกิ่งทำยังไงต่อครับหลังจาก
แล้ว
อ๋อ
โดน ดึงไปตั้งแต่มือที่15ครับซึ่งคุณกิ่งเป็นมือที่20 ตาม
ก็คือตอนนี้มีการรวมตัวค่ะ จริงๆมันเป็นคดีแพ่งเนาะแต่ว่าเอาตรงๆเลยคือความหวังของเราเนี่ย
ครับ
เท่ากับศูนย์อย่างเงี้ยค่ะก็คือมีบางเนี่ยคือเดินทางไปกรุงเทพอะ2-3ครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องแบบเราก็มีจะมีแบบดีว่ามันมีแบบหลักฐานอย่างเงี้ยค่ะเรามีหลักฐานในการโอนมีอะไรแบบของทุกคนในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการไปตามที่บ้านเขาไปอย่างเงี้ยค่ะก็ทำทุกวิถีทางทั้งหมด20คนอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือมันปลิวแล้วคืออันเนี้ย
อืม ครับ ครับ
จะบอกว่าพี่คนเนี้ยค่ะคนที่เราตัดสินใจเล่นน่ะ เขาอยู่ในวงการแชร์อะมาแบบ5-6 ปีแล้วมีหลายวงมากของเขาที่เขาดูแลอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็หายไปแบบหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก่อนหน้าเนี้ยเราเคยเล่นกับเขาอะวงเล็กๆมันได้แต่ทีเนี้ยคือเราตัดสินใจคือวงใหญ่ดีกว่าเพราะหนึ่งช่วงเนี้ยเราไม่ได้เดินทางเนาะเราไม่ได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอจะมีเงินเก็บเหลือจากส่วนที่เราไม่ต้องใช้แบบ
ครับ
ฟุ่มเฟือยส่วนอื่นเงี้ยค่ะแล้วเออมาลงทุนส่วนนี้ดีกว่าเงี้ยค่ะ มันก็ตอนนี้ก็คือตามทุกเดือนก็คือมีการอัปเดตในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือมันยากมากที่จะตามได้อย่างเงี้ยค่ะมันไม่ถูกกฎหมายเนาะ
ครับ อืมใช่ครับแล้วคุณตำรวจเขาได้พูดคุยยังไงกับคุณกิ่งบ้างเขาได้แนะนำยังไงบ้าง
ก็เขาแนะนำคือมันมีคนที่เสียเยอะกว่าเราเนาะแล้วก็มีเรามีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำว่าเออเนี่ยคือจะต้องมีการแบบ ฟ้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จับยากเพราะว่าหนึ่งบ้านที่เขาอยู่เป็นชื่อแม่เขาแต่เป็นบ้านหลังใหม่อย่างเงี้ยค่ะตัวเขาไม่อยู่แต่รถเขาอะมีรถใหม่เป็นชื่อของสามีซึ่งสามีมีที่มาของรายได้เงี้ยค่ะเราก็เลยยากที่จะแบบว่าตามได้มันไม่มีสินทรัพย์ที่เขาแบบว่าเออเขาฉ้อโกงเงินเราไปนะแต่เขามีสินทรัพย์มีอะไรเงินอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แสดงว่ามีการวางแผนมาอย่างรอบคอบแล้วนะครับ
ใช่ ถูกครับ
ทั้งหมดมัน60คนนะคะที่
ค่า ครับ
ถูกไปที่ถูกหลอกไปอะค่ะ
โอ้โห
มูลค่าใน60คนนั้นนะฮะถ้าตีเป็นมูลค่าประมาณกี่ล้านนะครับคุณกิ่ง
โอ้หลักสิบเลยค่ะ หลักสิบล้านได้
โอ้ อืม
จุกจุกจริง
โจจริงๆครับ
งั้นแสดงว่ากลุ่มเล็กกลุ่มน้อยที่เขาดูแลอยู่โดนกันหมดเลยนะฮะ
ๆก็หายไปหมดเลยค่ะ ใช่
ก็แบบนี้ก็ผมว่าสังคมไทยก็น่าจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์
ถูกครับมันเป็นประโยชน์มากครับ
นะครับเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่อาจจะเกือบหลวมตัวเข้าไปเพราะว่า
มัน
จากที่ผมฟังมาเนี่ยแชร์ลูกโซ่ส่วนใหญ่ได้กำไรน่าจะ เยอะมากอะอย่างที่คุณกิ่งบอกได้60%นี่เยอะมากเลยนะ
เยอะครับ โคตรเยอะเยอะจริงๆครับ
ต่อเดือนโคตรเยอะเลยนะ
แล้วถ้ามันคุณกิ่งครับถ้ามันจบ cycle มาถึงมือคุณกิ่งเนี่ยมันใช้เวลาทั้งหมดกี่เดือนนะ
ใโอ้ประมาณ18เดือนเลยนะคะ
อืม18เดือนกับ60%
ก็ส่วนใหญ่ก็มีกำไรมาล่อ
อา ครับ
ทำให้
ใช่
นักลงทุนหลายๆคนไปติดกับนั่นเองนะครับ
เจ็บนะครับ
เออ
เนี่ยความโลภมากกับความชะล่าใจที่เราแบบไม่ศึกษาคนเนี่ยมันอยู่ มันแย่จริง
ผมมองนะครับว่าคนมันถ้ามันตั้งใจจะโกงอะมันทำตัวดีแค่ไหนก็ตามกับเราแต่สุดท้ายเขาก็หอบเงินและโกงเราไปได้อยู่ดีครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ มันบอกยากจริงๆครับว่าจะเจอคนประเภทนั้นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อานั่นแหละครับมันอีกหนึ่งจุดที่
มีทุกรูปแบบจริง
เราเราควบคุมไม่ได้อาโอเคครับคุณกิ่งขอขอบคุณมากๆเลยนะครับในวันนี้ที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์นะครับถือว่าโอ้โฮเราได้รับฟังอะไรดีๆเยอะเลยครับก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็ลงทุนใหม่เก็บเงินใหม่นะครับ
ๆครับผมสู้ๆนะครับคุณกิ่ง
ๆค่ะ
แล้วก็
ค่ะโอเค
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ